เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับไบรอนอันดับ 1 ของเซิร์ฟนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวของไบรอนนะครับ patch นี้เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเจอทุกทีมหยิบมาใช้แข่งขันกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาดูการเดินเกมของไบรอนอันดับ 1 ในซีซั่นปัจจุบันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับผมจะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของไบรอน top 1 ก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ rune นะครับ สีแดงใช้เป็น Onslaught 10 เม็ดนะครับ สีม่วง Assassinate 10 เม็ด สีเขียวก็จะใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับ น้องเขาใช้เป็น Devil Awakening นะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็น Broken Spear รองเท้ากัน CC Oni Arm ดาบแดง Frost Hammer แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของไบรอน top 1นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับผม
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม และทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน QR Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับมาดูไบรอนอันดับ 1 เดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้ก็อยู่ในซีซั่นที่ 35 นะครับ เป็นซีซั่นล่าสุดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวของไบรอนเนี่ยซีซั่นปัจจุบันนะครับในการแข่งขันล่าสุดเนาะพบเจอนักแข่งเนี่ยหยิบมาเล่นกันหลายทีมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยสามารถยืนค้ำ fight แทนแทงได้ แล้วก็มีดูดเลือดในตัวด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เริ่มมา ดักกับ roam เลยนะครับ คือขี่สเก็ตบอร์ดมา standby ตรงนี้เลยนะ น่าจะเอา first กันนะครับ เหมือนจะ call กับเพื่อนด้วยมั้ง นี่ครับ ชนกับ wall ขาดนะโหแล้วแบบนี้ครับ ต้นไม้ตบมาให้ครับ ยังไงก็ได้แน่นอนครับผม first blood เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คือน้องเขาฝากข้อความมาบอกว่าไบรอนเนี่ย ถ้าโซโล่มันจะเล่นยากมากๆนะครับ แต่ถ้ากดกับเพื่อนขึ้นไปเนี่ย ออกเซตแท้งมานะครับ จะค้ำ fight ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ก็ เซตแท้งจะเล่นง่ายมากๆนะครับ ในการแข่งขันเนี่ย เซต damage ล้วนมันก็มีให้เห็นนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะ เล่นเป็นมีแท้งผสมด้วยเนาะ เพราะว่าตัวไบรอนนะครับ สามารถ แท้งให้เพื่อนได้ค่อนข้างที่จะนานเลยนะทุกคน late game นะครับ ออกของแท้งมาเนาะ แล้วก็ด้วย ulti ด้วยนะครับ ถ้ามี ค่าพลังงานเต็มหลอดเยอะเท่าไหร่นะครับ ulti ก็จะได้เกาะเยอะตามไปด้วยนะครับฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้ใช้มานานนะทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าใช้เป็น stamina หลอดแดงๆนะครับ ประมาณนี้ครับที่น้องเขาฝากมาเนาะซึ่งตัวฮีโร่เนี่ยไม่ได้เล่นยากเลยนะทุกคน skill ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายมากๆนะครับ ท่าหนึ่งก็เป็นการแบบสร้าง damage เนาะแล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับท่า2ก็เป็นการพุ่งไปแล้วก็ stun นะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็น AOE นะครับโอ้โหแล้วคือ ต้นเกมนะก็ต้องบอกเลยว่าไบรอนเนี่ยเก่งมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรการออกของของน้องเขานะครับ น้องเขาก็จะออกเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กก่อนขึ้นรองเท้านะครับ ก็กะแบบว่า trade lane ให้ชนะเนาะ ยังไม่ได้ถามน้องเขาเลยนะว่าตัวแพ้ทางใน patch นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้า ดูจากรูปฮีโร่แล้วนะครับ น่าจะแพ้ทางพวก ตัวพิวๆอะเนาะแล้วก็ฮายาเตะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเป็น fighter ที่ ไม่ได้พิวมากนะครับ มีแค่ skill 2 เคลื่อนที่นะครับผมแต่ skill 2เนี่ยสามารถข้ามหินได้นะทุกคน ประมาณนี้ครับใครที่กำลังสนใจฮีโร่ตัวนี้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ combo ก็จะ 2 ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตีให้ stun เนาะแล้วก็ตามด้วย 1 ulti นะครับ ก็เป็นฮีโร่สาย burst นั่นเองเนาะ นี่ครับ มากับ skin อะไรนะจูจุสึเนาะยูจิ เป็น skin ที่สวย skin หนึ่งเลยนะ แต่ตอนนั้นผมว่า ยังลังเลอยู่ไง เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะไบรอนก็เลยไม่ได้จัดนะทุกคนอาจจะสวยนะก็ ตอน ulti นี่แบบอลังการมากนะครับผม เห็นไหมทุกคน มีดูดเลือดในตัวนะครับ แล้วดูดเลือดแรงมากนะครับ ดูดที200นะ นี่เนาะเขาขึ้นชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ เจาะชิ้นเล็กมาเนาะแล้วก็ตามด้วย Broken Spear นะครับ set item ก็จะเป็น damage นะครับ เซตแท้งเนี่ยผมมองว่าน่าจะออกในเกมที่ เพื่อนยืนไม่ไหวนะ แล้วเราออกมาช่วยนะครับ แต่เนี้ย เกมมันค่อนข้างนำไงทุกคนน้องเขาก็ เล่นเป็น damage ล้วนดีกว่านะครับ ดูครับโอ้โหแบบ นัวใน fight มันมากนะครับ นี่ครับมาตรงกลางแล้วก็ขึ้นบนนะครับ หน้าที่ offlane หลักๆ ก็คือทำยังไงก็ได้ครับไม่ให้ตัวเองเนี่ย เล่นยากในเลนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย trade ให้ชนะเนาะเพื่อนก็จะได้เดินเกมง่ายนะครับ เดินเกมสบายเนาะเนี่ยถ้า offlane trade lane ชนะนะครับ จะทำอะไรก็ได้ครับ คือจะแยกดันหรือว่าเคลียร์แล้วไปเติมเลนก็ได้เหมือนกันนะครับ ดักฆ่าก็ได้เนาะเพราะว่า เราชนะเลนเนี่ยยังไงเราก็ได้เคลียร์ creep ก่อนอยู่แล้วนะครับ คือชนกับม้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว top tier ของ patch เหมือนกันนะทุกคน ม้าใน patch ปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงมากๆนะครับ ถ้าเล่นคู่กับเคียวนะ คือแบบโอ้โหแม่งตายยากจัดเลยทุกคนแล้วยิ่งลง ulti ทันด้วยนะครับ แล้วรู้สึกว่า skill จะปรับมาให้เล่นกับ flicker ได้ด้วยนะครับ ulti ของม้าเนาะ เนี่ยตอนลงก็ได้เกาะด้วยนะครับ แต่ก็ ไม่มีทางนะครับชนะไบรอนได้โอ้โหพูดไปพูดมานี่คือน้องเขาฆ่าไป7ตัวนะ เป็นฮีโร่เล่นง่ายนะครับ มือใหม่ก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ เล่นเกม 2 เกมก็น่าจะจับทางได้แล้วเนาะ อันนี้น้องเขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill 1นะครับ เป็น skill สร้าง damage นะทุกคน สำหรับใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมจะพยายามเอาฮีโร่ที่เป็น meta ณ patch ปัจจุบันมาให้ดูก่อนนะครับ ตัวที่แบบ ยังไม่ได้อยู่ใน meta มากเนี่ย ก็จะเอามาให้ดูแหละ แต่ก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ เอาเป็นตัวที่แบบ คนสนใจนะครับ มาแรง คนเล่นเยอะอะไรประมาณนี้นะทุกคน ชิ้นต่อไปนะครับ ต่อจาก Broken Spear ครับน้องเขาก็ออกมาเป็น Oni Arm เนาะ คือกะแบบ ชุดเดียวหายอะทุกคน ถ้าแบบไปเจอพวก carry หรือว่า mage เดินผ่านเนี่ย ยังไงชุดเดียวก็ตายแน่นอนนะครับ ดักพุ่มผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้ นี่ก็กำลังบีบอีกฝั่งนะครับ แต่ creep ไม่มีนะ น้องเขาก็ต้อง แยกขึ้นไปทำเลนนะครับ เหมือนจะมาดักนะ แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาโผล่ล่างกันเยอะนะครับ ตรงนี้มี buff แดงก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่แน่ใจนะว่าน้องเขามากับ roam หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะมากับ roam นะ เพราะว่าต้นเกม roam เขา ขึ้นไปทำเลนด้วยนะครับ gank เลนนะ ก็เล่นกันแบบ ค่อนข้างที่จะสามัคคีนะครับ แต่อย่างที่น้องเขาบอกเนาะ ถ้าเล่นโซโล่เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย ฮีโร่อาจจะเล่นยากนะครับ แต่ถ้ามากับเพื่อนเนี่ยอาจจะทำให้ไบรอนเนี่ยเล่นง่ายมากนะทุกคน 8 ตัวแล้วทุกคน คือค่าครึ่งหนึ่งของทีมเลยนะครับ โอ้แล้วตรงนี้มา ไล่ตัวอะไรครับเนี่ย น่าจะไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็มองไม่ทันนะว่ากำลังไล่ตัวอะไรอยู่ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นดาบแดงต่อเลยนะครับ damage ล้วนครับ ทุบทีน่าจะครึ่งหลอดนะ โอ้โหแอเซนกาเดินมาอย่างนี้ เมื่อกี้เมย์เขาเห็นอยู่นะ ถ้าไม่เห็นเนี่ยผมว่าน่าจะเดินลายนั้นนะครับ นี่ครับทำเลนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลงไปช่วยเพื่อนนะครับ พยายามแบบหาจังหวะเข้าให้ถึงตัวพวกตัวบางๆนะเนี่ย เนี่ย ปึ๊บ ยังใจเย็นอยู่นะครับ แล้ว มีไหมสองศพ ปาบ โอ้โห ช็อตนี้โคตรบึ้มบ้ามทุกคน โอ้โห แล้วได้ triple kill ด้วยนะครับ แล้วยังไม่ตายอีกนะ โอ้ต้องบอกเลยว่า เกมนำนี่คือพลังมากๆนะครับ mage carry ไม่ได้ขยับเลยนะทุกคน แล้วแบบ ulti ทีนี่สะเทือนเลยนะครับ ถ้าจะ combo นะทุกคนแนะนำให้เก็บ stamina ให้เต็มหลอดเลยนะครับ มันจะได้เพิ่มประสิทธิภาพให้แรงที่สุดเนาะ ประมาณนี้นะครับ และกำลังจะเอาป้อมกลางนะ แต่ เอาไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าอีกฝั่งเขาเกิดมาเนาะ ก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับ signature เลยครับ patch นี้ ถ้าเรากำลังตีป้อมอยู่นะครับ แล้วอีกฝั่งเกิดมาเนี่ย คือต้องรีบถอยแล้วนะครับ ถ้าไม่ถอยนะ อาจจะโดนอีกฝั่งเข้ามาโถมได้นะครับ สเก็ตบอร์ดก็เหมือนแบบวีแจร่าง2แล้วมันมี stun ด้วยนะครับ เวลาเราจะตีป้อมเนี่ยเราก็ต้องดูทิศทางให้ดีเหมือนกันนะทุกคน ไม่นั้นแบบอยู่ๆก็ตายได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนเขาปล่อย dark ที่เลนล่างนะทุกคน น้องเขาก็ทำบนนะครับ เดี๋ยวจะมีการ fight ที่เลนกลางครับ โรมนี่พยายามแบบ หา fight อยู่เรื่อยๆเลยนะ นี่ก็กะจะมาเล่นด้านบนนะครับ แต่เราต้องดูว่าใครจะเปิด fight นะ กลางก็เข้าครับ2เลน โอ้ยต้นไม้สวยมากครับผม โอ้แล้วคือตบ3นะครับ เราไบรอนตามแบบเนี่ยแป๊บเดียวครับคือแค่2คนเท่านั้นนะครับ ไฟเสียเลยแล้วน่าจะจบเกมเลยนะทุกคน กี่นาทีแล้วเนี่ย9นาทีครึ่งนะครับโอ้โห ไวมากๆนะครับ ต้นไม้เสิร์ฟสวยมากนะช็อตท้ายคือ ใช้ความกล้าเล่นเข้าไปตบในป้อมเลยนะครับเกมนี้ก็ จบไวใน9นาทีครึ่งนะครับ และ MVP ครับก็เป็นของไบรอนนะครับไม่ตายเลยครับเกมนี้ ทำช็อตเซอร์ไพรส์ไปหลายช็อตมากๆนะครับใครอยากไปลองเล่นตามนะทุกคนก็ไปหัดเล่นได้นะครับฮีโร่ตัวนี้แบบเล่นง่ายมากๆนะครับโหอีกดาวเดียวก็จะ supreme แล้วนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับผมฆ่าไป13 ตัวตาย0 assist 2นะครับสำหรับช่องทางการติดตามของน้องวิวนะครับน้องเขาได้ฝากมา3ช่องทางครับก็จะมี YouTube TikTok แล้วก็ IG นะครับน้องคนนี้เนี่ยเคยเป็นอันเลน top 1นะครับเคยออกสัมภาษณ์ช่องผมด้วยเนาะ patch นี้เนี่ยน้องเขาก็มาปั้นตัวของไบรอนนะครับก็ไปติดตามน้องเขากันเยอะๆนะครับเป็น main fighter นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ